สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกรมธนารักษ์ได้เปิดให้เช่าบูชาเหรียญที่ระลึกครุฑมิ่งมงคลค่ะ ซึ่งผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วนะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ เก้าสิบเอ็ด ปีค่ะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
โดยกรมธนารักษ์ได้จัดทำเหรียญที่ระลึกครุฑมิ่งมงคล โดยมีรูปครุฑสื่อแทนฤทธิ์อำนาจบารมี มีรูปนาคสื่อแทนความยิ่งใหญ่ความมีเสน่ห์และโชคลาภ โดยเหรียญทุกเหรียญผ่านพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกจากคณาจารย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระราชพัฒนากร เจ้าอาวาสวัดปริวาสราชสงครามพระครูประถมวราจารย์ วัดดอนยายหอม พระครูวิทูลสุนทรกิจ วัดเลา พระครูปลัดปาโมทปะมุทิโต วัดมะกอก โดยได้จัดทำเหรียญครุฑมิ่งมงคล สองรูปแบบคือ เหรียญชนิดเงินลงยา เส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตร น้ำหนัก สิบแปด กรัม มีหมายเลขกำกับพร้อมกล่อง ราคาจำหน่าย สามพัน บาท มีจำนวน สามพัน เหรียญ และเหรียญชนิดทองแดงเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตร น้ำหนัก สิบห้า กรัม ราคาจำหน่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีจำนวน สามแสนห้าหมื่น เหรียญ ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาได้ที่ร้านค้าสวัสดิการกรมธนารักษ์ อาคารกรมธนารักษ์ ถนนพระรามหกค่ะนอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์เหรียญอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจ สามารถเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อได้เลยจ้า
กระทรวงการคลังสำหรับคุณเพื่อช่วยเหลือทุกๆคนในภาวะปกติหรือในยามหมองหม่นมุ่งมั่นแก้ไขทุกปัญหาของประชาชน